อ่ะไมโลเป็น กัปตันอเมริกามาช่วยเลย ไอ้ก๊อต มึงจะข่มขืนเด็กมห้าเหรอไอ้ ไอ้โกโก้มันใส่ชุดมินเนี่ยนเป็นเด็กนะนักเรียนนะมห้านะไอ้ก๊อตมึงเป็นตำรวจนะมึงอือหือ อือหือเด็กไม่มีค่าปรับ อ่าใบขับขี่มึงเล่นเขาสองพัน แล้วก็พาเขาข่มขืนเนี่ยนะไอ้ชั่ว <laughs> เนี่ยโอ้โห น่ะโอ้โหโอ้โหมึงนี่ น่ะ ไอ้ก๊อต โอ้โห รัวใหญ่รัวใหญ่เลยมึงอะ ไอ้ ไอ้โกโก้มันยอมมันนอนแล้วมึงเห็นไหมมันเป็นผู้ชายนะมึงไอ้โกโก้อะ ไอ้เวรนี่ ดีดดีมึงเนี่ย เดี้ยงก็เดี้ยงยังจะนี่ไอ้ตำรวจชั่ว นี่เตะ นั่นละ สั่งสอน เตะสั่งสอน มึงเป็นตำรวจชั่วใช่ไหม ฮะ ข่มขืนข่มขืนอนาจารเด็กมห้าเหรอมึงอะ ฮะ เป็นถึงร้อยตำรวจเอก มึงใส่ได้ใส่เสื้อโปลิส เคนายเป็นถึงร้อยตำรวจเอกนี่ข่มขืนไอ้โกโก้ เด็กตัวนิดเดียวมึงเห็นไหมใส่ชุดม มห้าชุดมินเนี่ยนเนี่ย แล้วมันก็เป็นผู้ชายด้วยไอ้ตัวเนี้ย มึงจะข่มขืนมันอีกเหรอต้องโดน ตีนพิฆาต ตีนพิฆาต เดี้ยงแล้วก็ยังจะข่มขืนเด็กอีก ไป ไปได้ละ เขาน่าจะทำอีก เข้าใจไหม เข้าใจไหมว่าอย่าทำเด็กอีก กูรู้ว่ามึงเล่นกัน แต่เล่นแบบนี้มันไม่เหมาะมึงรู้ไหมไอ้ก๊อต ไอ้ร้อยตำรวจเอก เดี๋ยวจับส่งดำเนินคดีเลยมึงเนี่ย ไม่ต้องหงอย เข้าใจยัง เออไป ไปไปวิ่งเล่น เอาไป ยกโทษให้ละไปเร็ว ไมโล ไมโลเป็นกัปตันอเมริกาต้อง คอยปกใส่ชุดกัปตันอเมริกาแล้วเข้าใจไหมใส่หมวกด้วย ต้องปกป้อง เพื่อนๆและน้องๆนะเข้าใจไหม ฮะ ครับผมโอเค เนี่ย ใส่ชุดให้มึงเป็นกัปตันอเมริกาเป็นหัวหน้าทีมเลยเนี่ย มึงต้องดูแลน้องๆมึงนะ แฟนต้า อ่ะ ไปไหน ออกมา ไอ้แฟนต้า มึงใส่ชุดเซนตาคลอส มันหมด ไอ้ Merry Christmas แล้วมึงรู้ยัง ออกมา ไปบ้านเขาทำไมเนี่ย ออกมา เร็ว มา จะพาไปเที่ยว มาเร็ว มา ตามพ่อมาเร็ว ไม่ไปใช่ไหม มึงจะเฝ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วแต่นะ ไปไหม อืม ไปไหม นี่ ไปไหม นี่ <laughs> ไปละ ไป โกโก้ ไป เร็ว